One News ตรงไปตรงมา
แต่ตอนนี้ค่ะ เรามีอีกหนึ่งศิลปินรับเชิญที่เรียกว่ามาสายร็อก เนื้อเสียงของเขาเนี่ยบาดลึกกินใจมากๆ แล้วพอร้องเพลงของเขาออกมาไม่มีใครไม่รู้จัก
และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมน้องเดียต้องแต่งตัวมาเวอร์ขนาดนี้ เพราะเธอชื่นชอบผู้ชายคนนี้เป็นการส่วนตัวมาพร้อมกับ 3 เพลงฮิตของเขาเป็นเม็ดเล่เลยนะครับ บอกสักคำปล่อยมือฉันและใช่ฉันหรือเปล่า พบกับหนุ่มกะลาครับ
ค่ะ
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ข่มใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา แค่เธอจะไปแค่เธอต้องการขอเลิกลา แกล้งยิ้มออกมาแกล้งทำว่าฉันไม่เป็นอะไร ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันไป ไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำร่ำลา ไม่มีคำพูดจาเลยสักคำ ก็แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก ว่ารำคาญก็ยังดี ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รักเธอรำคาญฉันเต็มที่ ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้ให้มันค้าง คา สะใจพอหรือยังที่หลอกลวงฉันมานานเท่าไร เมื่อเธอยังมีเขาและยังมีใครเก็บฉันไว้ทำไมฉันอยากจะรู้ ปล่อยมือฉันให้จบกันไปจะดึงจะยื้อไปเพื่ออะไรเมื่อเธอไม่ได้รักเธอไม่เคยรักขัง ฉันไว้ทำไม คนคนนี้อยากขอร้องได้ไหม คิดซะว่าสงสารเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ฉันต้องตายด้วยมือ ของเธอ ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้ง ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน รักที่เธอต้องการผู้ชายที่ฝันในใจ ตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน จับมือกับฉันภูมิใจ บ้างไหม ฉันจะยอมรับฟัง ถ้าหากเธอไม่แน่ใจ ก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอ ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ไม่ใช่เจ้าชาย ที่มีเธอได้ทุกสิ่ง มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง ให้เธอต้องเสียใจ
นี่ครับสุดยอดจริงๆ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนักดนตรีด้วยนะครับ
หนุ่มครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
้ย
โอ้ยรู้จักทุกเพลงร้องได้หมดเลย
โอ้ชอบมากครับ
โอ้ย
อ่ะ
ครับ
สามเพลงนะครับบอกสักคำปล่อยมือฉันใช่ฉันหรือเปล่าเป็นเพลงที่ติดหูและทุกคนร้องกันได้ดีอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ต้องถามว่าซิงเกิลใหม่ล่ะครับหนุ่มเมื่อไหร่จะได้ฟังกัน
ครับ ซิงเกิลใหม่เดือนนี้ครับวันที่17ครับ
17 กุมภาพันธ์ซึ่งก็คืออีก2อาทิตย์
ค่ะ
ใช่ครับ
อีก2อาทิตย์นะเพลงนี้ชื่อว่า
เพลงยังบอกไม่ได้ครับ
อย่า ไอ
อ๋อ นี่คือชื่อเพลงยังบอกไม่ได้
ไม่ใช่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 
ยังบอกไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เขาบอกยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้แต่
แต่เพลงที่กำลังโด่งดังตอนนี้คือเพลงที่คุณร้องให้ผมฟังเมื่อกี้
ปล่อยมือฉัน
ครับ
คือเพลงนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงนึงค่ะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชม
ยังไงครับ
ครับ
คือพี่หนุ่มกะลาเคยพูดเอาไว้เอง ตอนนี้เนี่ยมันขึ้น 40 ล้านวิวแล้ว ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และพี่หนุ่มบอกเองว่าถ้าเกิดว่าขึ้นถึง 45 ล้านวิวโชว์ซิกแพคทันที
ครับ
จริงเหรอ
ครับคือผมบอกว่าถ้ามัน45ล้านวิวภายในเดือนกุมภา
เหรอ
ค่ะ
ผมจะถอดเสื้อเล่นเพลงนี้ให้ฟัง
โอ้
งั้นต้องขอเช็คสินค้านิดนึงนะฮะแป๊บนะฮะโอ้โห เป็นไงฮะ
พี่เดี๋ยวดิ
มันต้อง 45 ล้านวิวว่ะ
คนดูเขาต้องได้เห็นนะ
ไม่ได้สิ 45 ล้านวิวซิกแพค50
ครับ
ล้านวิวกางเกงใน
ครับ
มีด้วยเหรอ
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ผมอะ
เอาไหม
ครับนี่คือใช่เหรอฮะหรือว่า
คุ
เมื่อกี้นี้
ยเล่นกับน้องๆในทีมผมในวง
ครับ
ค่ะ
ผมเองอะนะครับว่าถ้ามันถึง50 ล้านวิวภายในกุมภานี้
ครับ
ค่ะ
ผมทั้งทีมจะถอดเสื้อแล้วก็เล่นให้ฟัง
ต้องภายในกุมภาด้วยใช่ไหม
โอ้ทั้งทีมเลยเหรอคะ
ต้องภายในกุมภาครับ
ต้องภายใน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ทั้งทีม
นะฮะเหลืออีกประมาณเกือบ
ทั้ง
ด้วย
1 เดือน
ทีมด้วย
โอ้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นถึง40
ครับ
ล้านวิว
ครับ
ซิกแพคมีทั้งหมด6ใช่ไหมคะตอนนี้ก็สามารถโชว์ได้ประมาณ2แพ็คอยู่นะคะจริงๆแล้วอะไรนะคนทางบ้านอยากดูอ๋อ
ครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ครับ
มีคนทางบ้านมาด้วยเหรอ
อะไรนะอะไรนะคนทางบ้านอยากดู
หูไม่มีคนทางบ้านครับหูติดข้างบน
คือไม่มีคนทางบ้านพูดอะไรเลย
ไม่มี
ไม่เขาโทรไปหาข้างบนแล้วข้างบนบอกมาอีกทีอ๋ออยากดู2แพ็คโอเค
ส่วนตัวล้วนๆ
อ๋อครับว่า
อ๋อ
ไม่
อ๋อไม่มี
เขามีหูด้วยนะ
มี2แพ็คให้ดูก่อนไหมคะ
เฮ้ย
ฮะ
รายการนี้ตอนเที่ยงโชว์ไม่ได้
เฮ้ย 2แพ็คไงเหมือนเวลาคนใส่เอวลอย
ต้องรอ 45 ล้านครับรอ 45 ล้านเดี๋ยว
ต้อง 45ล้านเท่านั้น
ครับ
45 ล้าน
เพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะกลับไปกด
คอน
ครับ
รัวๆ
คืนนี้กลับไปหนุ่มแบบอุ้ยเอ้ยไปสัญญากับเที่ยงรายวันไว้แล้ว
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆ3เพลงนั้นเป็น3เพลงที่ร้อยเรียงมาพิเศษเลยเพื่อเที่ยงรายวันของเราขอบคุณมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่อีกเร็วนี้คุณจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยใช่ไหม
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
นั่นคือ
Rock Village ครับผม วันที่13 กุมภาพันธ์นี้ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เป็นยังไงฮะ Rock Village
เปิดขายบัตรแล้วครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็น Rock Village
อืม
Rock Village เนี่ยมันเป็นการรวมตัวของชาวร็อกซึ่งธีมของงานเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนมา
ค่ะ
meeting มากกว่าคอนเสิร์ตใหญ่
ครับ
ค่ะ
คือเป็นการที่แฟนคลับของพวกเราทุกวงทั้งผม Big Ass Clear แล้วก็ลาบานูนเนี่ยเหมือนเป็นการได้มา
ค่ะ
ดูว่าภายในปีนี้พวกเราทั้งหมดจะทำอะไรให้พวกคุณฟังบ้าง อย่างเช่นสมมุติว่าการมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณวงผมเพิ่งทำโลโก้มาใหม่ผมจะให้ดูโลโก้ใหม่พวกคุณเท่านั้นที่จะได้ดูก่อน
ครับ
อ๋อ
บางวงอาจจะถ่าย MV แล้วยังตัดต่อไม่เสร็จคุณก็จะได้ดู part ที่ยังตัดต่อไม่เสร็จนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้โห
ก็คือได้ดูก่อนใครเลย
แล้ว ใช่ครับแล้วก็อย่างของวงผมก็จะมีเพลงใหม่ไปโชว์ซึ่งพิเศษกว่าเพลงใหม่เนี่ยคือผมน่าจะเป็นวงเดียวบนโลกใบนี้มั้งครับ
ครับ
ครับ
ผมคาดว่านะครับเพราะว่าผมจะเอา
บนโลกใบนี้เหรอ
demo
อ๋อ
นะครับ demo ซึ่งถ้า demo เนี่ย ไปร้องให้คุณฟัง2เพลง
ครับ
ครับ
คือคำว่า demo ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นเพลงที่คุณจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่นอนแล้วก็ยังไม่ได้มีการปล่อยเป็นซิงเกิลหรืออะไรเลย
ใช่ครับมัน ใช่ครับ ซึ่งเพลงเหล่านี้มันจะเป็นเพลงที่ทีมงานในค่าย Genie Records ได้ฟังเท่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
คือผมเพิ่งแต่งเสร็จผมก็จะร้องให้ฟังเลยคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเค
อ่า
feedback มันดีมันอาจจะได้เป็นเพลงจริงๆแต่ถ้าสมมติว่า
ครับ
อืม
ฟังแล้วคุณรู้สึกเฉยๆมันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ครับ
ซึ่งพวกคุณเท่านั้นที่จะได้ฟัง
อ๋อ คือถ้าชอบเสียงโหวต
อ๋อ
โอ้
ของคุณก็จะผลักดันให้เป็นซิงเกิลต่อไปที่ค่ายจีนี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่ชอบก็เขวี้ยงอะไรขึ้นมาบนเวที
อยากเพี้ยงขึ้นมาครับ
ฮะครับ
ถ่ายไว้เฉยๆพอ
โอเคครับ
เขวี้ยงเงินขึ้นไปอะไร
โอเค
คือ
อย่างนี้
ครับ
demo นี้นะครับบอกได้เลยว่าจะเป็น
ครับ
demo แรกที่หาฟังได้ที่งาน Rock Village
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปฟังที่ demo ทองหล่อไม่ได้แต่ต้องฟังที่
อ๋อไม่ใช่ครับใช่ครับ แล้วต้องบอกว่า
Rock Village เท่านั้น
สองเพลงที่ผมจะไปเล่นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเพลงที่คนในค่ายผมฟังแล้ว
เหรอ
ครับ
หือนี่คืออะไร
คือมันใช่
มันดี อ่า
มันเป็นเพลงนะต้องลองไปฟัง
ครับตอนนี้ขายบัตรแล้ว
ขายบัตรแล้วครับ 700 บาทครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
อ่ะถ้างั้นงานผมมาอัปเดตนิดนะครับ 13 กุมภาพันธ์นี้ 1 วันก่อนวันวาเลนไทน์นะครับ 6 โมงเย็น เมืองไทย GMM Live House นะครับ ที่ Central World ชั้น 8 นะ บัตรราคา 700 บัตรยืน
ค่ะ
คุกเข่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ 026698846 นะครับ
จะพูดทำไม
ไม่มีคุกเข่า
ทุกสาขา
ค่ะ
แล้วขอเพิ่มนิดนึ
เสียงานเขาหมดเลย
คือจริงๆจริง ๆ แล้วในงานเนี่ยพวกเราทั้ง 4 วงเนี่ยจะมีการมา featuring กันด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยความใฝ่ฝันของผมคือผมอยากร้องเพลงกับแพทวงเคลียร์
อืม
แพทวงเคลียร์เขาร้องเพลงเพราะ
ใช่ชอบเพลงดีมาก
ผมรอโอกาสนี้มานานซึ่งงานนี้คุณจะได้เห็นผมร้องด้วยกัน แล้ว
รอบเดียวใช่ไหม
รอบเดียวครับ
รอบเดียวโอ้โห
เฮ้ยรอบเดียวเดีย
ฮะ
รอบเดียวเองนะ
รอบเดียวเดียแล้วคืออะไรรอบเดียวเดีย
ต้องไปไง
ต้องไป
อะไรนะเดียทางหูเข้ามาเดียขอ 4 ใบครับหนุ่มครับ
เอ๊ะเดียยังไม่ได้พูดถ้าเกิดสี่นี่น่าจะไปถึงที่พีเคแล้วนะคะ
เดียขอ4ใบเอาอย่างก็ตามนะครับ ไปให้กำลังใจกับเขาแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่า demo จะเกิดขึ้นถ้าคุณชอบมันถึงจะเป็นเพลงไปโหวตได้ที่คอนเสิร์ตนี้ ขอบคุณหนุ่มกะลามากครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
One News ตรงไปตรงมา